ไปก่อนสมรภูมิจบเพียง ยี่สิบ นาทีจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุฒิวีรบุรุษครับผู้พลีชีพในสมรภูมิรบเขมรเขาคือทหารอาชีพที่มีฝันเพียงหนึ่งเดียวคืออยากเป็นทหารเขาไปแนวหน้าครับไปด้วยใจจริงๆไม่บอกพ่อไม่บอกแม่ทุกวันที่ทำหน้าที่ในสมรภูมิเขากดเขมรอย่างหนักจนถึง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุฒิก็ไม่ได้กลับมาหาครอบครัวอีกเลยหลังจากนั้นครับครอบครัวก็ได้มาทราบว่าเขามาในสมรภูมิปกป้องแผ่นดินไทยด้วยผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านอภิรมย์ทรงพุฒิฮีโร่และวีรบุรุษที่สละชีวิตปกป้องแผ่นดินไทยสุดท้ายนี้มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้และ เอฟ ซี กันจอมพลังขอมอบเงินเยียวยาหนึ่งล้านบาทให้กับครอบครัวผู้จากไปด้วยครับทิ้งท้ายเป็นข้อมูลไว้นิดนึงครับท่านจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุฒิเนี่ยจากไปก่อนวันเกิดเพียงแค่ไม่กี่วันเองหลังจากที่จากไปเนี่ยทางครอบครัวก็จัดวันเกิดให้เขาเหมือนยังมีชีวิตอยู่ส่วนคุณพ่อครับเป็นหนี้อยู่ หกแสน จะนำเงินที่ผมมอบให้เนี่ยไปปลดหนี้ตัวเองที่เหลือเอาไว้รักษาตัวส่วนเงินสิบล้านที่ทางรัฐรับปากจะเยียวยาให้ตอนนี้ครอบครัวนี้ยังไม่ได้ครับผมเชื่อว่าอนาคตคงจะต้องได้แหละเพราะว่ารับปากกันไว้แล้วอ่ะทุกคนกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวเราจะไปเจอครอบครัวของฮีโร่อีกหลายคนเรามาฟังกันว่าเขามีสตอรี่เป็นไปเป็นมาอย่างไรแล้วก็มาสดุดีพวก